โครงการรวมพลังหารสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน สนพ กระทรวงพลังงาน ปลุกกระแสนวัตกรรมประหยัดพลังงาน ผ่านกิจกรรม Han to the Battle เปิดเวทีให้คนรุ่นใหม่ Gen Y แสดงพลังประชันไอเดียประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงไฮไลท์นิทรรศการ แปด นวัตกรรมประหยัดพลังงาน พร้อมจุดถ่ายภาพสำหรับผู้เข้าร่วมงาน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็จริงๆเรื่องกิจกรรมโครงการหารสองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางเราเนี่ยนะครับได้จัดดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการดำเนินการให้รู้จักรณรงค์เรื่องของการคิดก่อนใช้นะครับที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของการคลิปอาขยาต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยในยุค disruption นะครับเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคน Gen Y นะครับก็เป็นกลุ่ม คนที่มี ใหญ่นะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนสังคมไทยครับวันนี้เองเราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับมีการออกเรื่องของนวัตกรรมนะครับการใช้นวัตกรรมในการเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราออกในเรื่องของคลิปนะครับ ไวรัลคลิปนะครับที่เรียกว่านวัตกรรมหารสองลองเลยนะครับก็จะเป็นตัว คลิปที่จะสร้างกระแสนะครับทำให้มีการใช้การประหยัดพลังงานร่วมกับพฤติกรรมและนวัตกรรมเข้ามา
ประหยัดพลังงานเนี่ยง่าย ๆ มากเลยนะคะ อย่างแบบของพวกเราทีมเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมเนาะซึ่งพฤติกรรมของของของพวกเราเนี่ยก็คือเริ่มต้นด้วยจากชีวิตประจำวันเลยคือการแบบเอ่อวางแผนการซื้อของเข้าบ้านนะคะคือเวลาเรามีครอบครัวใหญ่อย่างงี้ใช่ไหมคะซื้อของเข้าบ้านเนี่ยเราก็สามารถ
ค่ะ
list ได้เลยว่าเอ๊ะมันมีสิ่งไหนหมดไปแล้วบ้างหรือว่าของอาหารแห้งอะไรที่เราแบบต้องซื้อประจำเดือนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อทีเดียวมันช่วยเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็หลาย ๆ อย่างในบ้านด้วยอะค่ะ
ของเราจะเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานในเรื่องของรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการตรวจเช็กสภาพรถแล้วก็เรื่องของการวางแผนการเดินทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแน่นอนเรื่องของน้ำมันยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าถ้าเราดูแลรักษาเครื่องยนต์เป็นอย่างดีแล้วให้มันเกิดการเผาไหม้ที่ดีแบบเป็นความเร็วที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้บ้างแล้วก็เลือกที่เหมาะกับตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมจะเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับในรอบๆตัวรอบๆบ้านว่าเราทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งมีลูกด้วยมันก็เข้ากับสถานการณ์เพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากเลย
ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมนวัตกรรมใช้หมดเลยครับ เพราะว่าเมื่อเอ่อยุคนี้นะครับ เรามีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เอ่อมีถึง แปด อย่างที่ตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ ลองไปหาดูได้ครับในเพจรวมพลังหารสองครับ
ทางฝั่งของพวกเราก็จะเป็นครับ
เตรียมเตรียมมาแล้ว
มาแล้วทางฝั่งของพวกเราจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม นวัตกรรมที่สามารถปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาได้อย่างยั่งยืนขึ้นจริง ๆ อย่างของซาร่าวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Solar rooftop ซึ่งตอนนี้ที่บ้านเองที่เชียงใหม่ก็ติดตั้ง solar rooftop ตรงนี้อยู่ด้วย ก็ค่อนข้างศึกษาหาข้อมูลอยู่พอสมควร แล้วก็เห็นได้เลยว่ามันสามารถช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟในบ้านได้จริงๆอะไรเงี้ย
ครับผมผมก็เป็นการสั่งซื้อออนไลน์นะครับผมในการอ่าใช้นวัตกรรมในการลดลดพลังงานนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้อ่า อ่าออนไลน์นะในการซื้อของเราก็ไม่ต้องขับรถไปเองหรือไม่ต้องเสียเวลาในการรอของอะไร
อย่างของผมนะครับก็จะเป็นนวัตกรรมที่จะทำให้เราเนี่ยช่วยประหยัดเชื้อเพลิงครับอย่างเช่นพวกแอปนำทางหรือว่าแอปเรียกรถอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดเชื้อเพลิงลงมาเยอะคือมันอาจจะมองว่าน้อยครับแต่ถ้าเกิดรวมๆกันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นมวลใหญ่ๆแล้วครับมันก็จะได้แบบการประหยัดที่ยั่งยืนแล้วก็ได้มากขึ้นครับ